ข้างหลังมันมีคนเหรอ นี่ไง ข้างหลังมีคนน็อกน้องน้องน้องยิงเลยเนี่ยน้องน้องน้อง
ไหนว่ามันไม่เห็นเลย
ยิงมัน
อ้อ
เออ
เท่ดีนะเนี่ย
ไป ขึ้นรถไปหาเพื่อน เราจะไปล่ากัน มา เพื่อนเราจะไปไอ้ตรงที่มันลงเยอะๆกัน Get in the car my friend อะไรของเขาเนี่ยไม่ไหวเลย
Get in the car.
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เท่าที่จำได้อ๋อมันอยู่ซ้ายนี่ นี่มันลงตรงนี้เยอะ
Watch out!
อยู่ไหนอะ เอามันไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้ที่รู้
เดี๋ยวไปดูในข้างใน
นั่นมันอยู่ในบ้านหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวไปดูข้างบน ไอ้ตรงนี้มันลงเยอะไม่ใช่เหรอตอนนั้นที่พี่จะลง ใช่ไหม
ไปเร็ว
ไปขึ้นรถไม่น่าจะมีหรอกขึ้นรถให้
เอ้า
เอิญ
เยี่ยมกูด
ให้น้องเอิญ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 ขับเอิญขับ ยิงประตูยิงประตูอันนี้ยิงประตู ลงไปดูซิมีคนไหม ไปเราไปเก็บ airdrop กันดีกว่า
เอ๊ะเรา หนูอยากได้กระเป๋า
นั่นไงนั่นไงไปไปไปเร็ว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 
ไม่เหรอ
น้องขึ้นน้องขึ้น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  ไปตรงเนินไปตรงเนิน เออนี่ไงรถมันจอด รถมันจอด มันดาวเฉยๆนะ นู่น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 
Marked a location.
อ้าวน้องเพื่อนเรา
Marked a location.
หนูก็หนูปาระเบิดควันไปแล้ว
โอเคโอเค
ไม่ช่วยละกันเอาออกมาทำไมนี่
<laughs>
ไม่ไหวเลยนะเพื่อน
ไม่ไหวเลย อุ๊ยอุ๊ย
มานี่เร็วเพื่อน หลังต้นไม้ก็ได้มาเร็วมาเร็ว มานี่
ไม่ไหวเลย
โอ้โห เบอร์สี่เธอมีละแบบมียาหรือเปล่า
มันอยู่ตรงไหน เอิญน้องน้อง
Watch out!
อ๋อโอเคเห็นรถละ เฮ้ย เอาอีกแล้วไม่ไหวเลย
โอ้เบอร์สี่ นายน่าจะห้าวหน้าดูเลยนะเนี่ย มานี่เร็ว โอ้
เฮ้ย
แรงโพด ฮัลโหลเบอร์สองเราอยู่หลังหินนะ
ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย โอเค น้องเหลือตัวเดียวเนาะ
ว้าว
ไม่ไหวเลยน้องใช่ไหมน้อง
ไม่ไหวเลย
ชอบมากชอบชอบ ไม่ไหวเลย นั่นไง เอามันน้องฟอร์กัส
ว่าและเห็นเมื่อกี้
ไม่ไหวเลย
ว้าว
ว้าว ตบมือตบมือ เฮ้ยทำไมน้องได้ MVP อ๋อน้องชุบไง